โอ้ยออกยากจังเลยว่าก้อนนี้โอ้ยไม่ได้ขี้ตั้งนาน ขี้แข็งมาก เฮ้ยออกสักที เฮ้โย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Ma Du Se Gaming และนี่คือเกียนเทพออโต้วีแม่เปิดคลิปมานะผมก็ขี้แตกขี้แตนกันเลยทีเดียวนะผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นนะผมห้องน้ำบ้านพี่นั่นเองนะทุกคน <laughs> นี่เลยนะผมแม่ของน้ำส่วนตัวแบบใดนะทุกคน มองจากข้างนอกมาก็เห็นนะผมว่ากำลังทำอะไรอยู่นะกำลังนั่งขี้อยู่นะผม โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แม่ อันนี้ก็เป็นบ้านใหม่ของพี่นั่นเองนะทุกคนนะ นี่เลยนะผม บ้านมูลค่า สามสิบ ล้านนะผมหลังนี้เนาะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ นี่เลยนะผมแม่ แต่ทำไมดูซอมซ่องไงไม่รู้นะผม อันนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะทุกคน สามสิบ ล้านนะผม แถมผีอีกสองต้นนะ <laughs> เฮ้ยผมอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 เลิกขี้แล้วไอเวน <laughs> เอาล่ะทุกคนนะเราก็นะผมไม่ได้รีวิวรถมาสักระยะแล้วนะผม ประมาณหนึ่งเดือนได้มั้งก็จำไม่ผิดนะผม พี่ก็ไม่ได้พาทุกคนมารีวิวรถเลยเนาะช่วงนี้นะผมแหมมัวติดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะทุกคน ติดเล่นเกมอื่นอยู่ทุกคนประมาณนั้นนะผม <laughs> ต้องขออภัยด้วย โอเคมา วันนี้นะผมพี่ก็จะพาทุกคนนะผมมาเล่นรถคันนี้นี่เองนะฮะ เออ ซึ่งจะเป็นนะผมรถเอ่อแถวบ้านพี่เรียกอีแท็กนะผม บ้านน้องๆอาจจะเรียกอีโก้งนะฮะ ประมาณนั้น นี่ซึ่งเป็นคันนี้นี่เองนะฮะ เออ หลายพื้นที่ก็เรียกแตกต่างกันออกไปนะผม เออบางที่เรียกอีแท็กนะผม บางพื้นที่เรียกอีโก้งนะผม บางพื้นที่อาจจะเรียกแบบอีแตนประมาณนั้นนะผมนี่เลยนะฮะ แต่คันนี้นะผมพิเศษหน่อยนะผมเป็นอีแตนซิ่งนะฮะ เอออีแท็กซิ่งนะฮะ ประมาณนั้น โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยนะทุกคน มา อย่างเอาอ่ะ โอเค เดี๋ยวออกมาที่กว้างๆหน่อยแล้วกันนะผมรู้สึกว่าแคบๆว่ะ รีวิวไม่ถนัดนะฮะ เออ เทอร์โบนะผม เออ เทอร์โบนี่ลูกเบลเลอร์เลยนะฮะ นี่นะผม <laughs> สมแล้วนะทุกคนที่เป็นรถอีแท็กซิ่งนะฮะ เออ นี่มีท่อแต่งด้วยนะผม เออแล้วก็เป็นหม้อตัวนี้เป็นกรองอากาศมั้งเนี่ย เออ ไม่น่าจะใช่ของแต่งนะผม ไหนมี oil cooler ด้วยนะผม แม่ระบายความร้อนด้วยน้ำมันนะผมคันนี้นะฮะ ไม่ใช่น้ำนะ เออ นี่อันนี้โมเล่นะผมใหญ่มาก <laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคน ของแต่งคร่าวๆนะรอบคันนะผม โอเคไปเดี๋ยวเรานะผมไปดูการขับขี่กันบ้างนะผมจะเป็นยังไง Let's go โอเค นี่ โอ้โหอย่างเท่นะผม พอสตาร์ทก็มาเท่านั้นแหละครับผมดูครับผมเสียง แม่สมจริงมากทุกคนเสียงอีแต๊กกันเนาะ มีควันด้วยนะฮะคันนี้ นี่โอ้โหอีแต๊กของจริงว่ะ แม่คิดถึงสมัยเด็กเลยนะผมตอนที่นั่งอีแต๊กไปนานะฮะ ไปไร่ไปสวนนะนะ อย่างแจ่มครับผมไปเดี๋ยวเราไปซิ่งกันนะผม คันนี้ก็ขับเคลื่อนล้อหน้านะผมตามอีแต๊กบ้านเราเลยนะฮะนี่นะผม อ่านี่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  นี่ <laughs> อย่างเฟี้ยวทุกคนเออไปกันฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปแว้นกัน ไปทางนี้แล้วกันนะผม มาดูกันนะผมว่าเดิมๆจะวิ่งได้เท่าไหร่คันนี้รถอีโก้งเท่ๆ แตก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 อ๋อ โอ้ยเสียงแตกอะไรดังงี้ตกแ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 ตกเนี่ยเออ อียักโอเค มาดูกันนะผมว่าจะแรงขนาดไหนนะผมคันนี้ เอาล่ะจะเรียกเหยียบหรือเรียกบิดดีวะเนี่ย <laughs> เรียกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะผม อ่าเหยียบแล้วกันนะผมเออตามนั้นนะผมเหยียบเหยียบแน่ ซิ่งครับผมซิ่งซิ่ง ตอแรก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 แน่เสียงไม่ค่อยเล้าเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าเป็นรถอีแท็กนะ เออจะให้แบบเสียงกระบะซิ่งก็คงจะไม่ได้หรอกมั้ง โอ้ยเบรกเบรกเบรกแม่เบรกดีด้วยนะผมคันนี้ รู้สึกว่าไม่ค่อยแรงเลยนะทุกคน เราต้องเอาไปเข้าร้านซ่อมนะเนี่ยต้องไปหาช่างหลุยนะฮะ แตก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 อึบอึบ <laughs> เอาละครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเราเอาไปแต่งกันบ้างแล้วกันนะผมก็เดี๋ยวเรามาแต่งแถวๆนี้แล้วกันนะรู้สึกว่าแถวนี้จะมี ร้านซ่อมนะผมของช่างหลวยนะผมสาขาที่แปดนะฮะ <laughs> ใช่เหรอวะช่างหลวยเปิดอู่ถึงสาขาที่แปดก็เลยเหรอครับนี่ตรงนี้มันมีร้านซ่อมนะผม อ่าเดี๋ยวเรามาแต่งตรงนี้แล้วกัน เปิดเปิดดีครับ เอา เดี๋ยวนะทำไมมันไม่เปิดวะ เอา ทำไมไม่เปิดวะเนี่ยเดี๋ยวนะพี่งง ช่างหลวย ช่างหลวยอยู่หรือเปล่า ช่างหลวยยังไม่ตื่นหรือเปล่าวะเนี่ยช่างหลวยครับ เปิดหน่อยเปิดหน่อย มีอะไรเดี๋ยวไอ้วักเป้เอะอะโวยวายตั้งแต่เช้าเลยเอ๊ะพอดีว่าผมอยากจะให้ช่างรวยนะครับแต่งรถคันนี้ให้หน่อยนะครับเฮ้ยก็แค่แต่งรถเป็นยากอะไรวะมึงใช้แมนยูแต่งก็ได้ดิปะโถเอ้ยเดี๋ยวแต่งให้แล้วกันงั้นน่ะเฮ้ยแค่แต่งรถนี่ก็ต้องมายุ่งมายากกับกูนะไอ้บ้าเอ้ยแช่างหลวยนี่บ่นเก่งแฮะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราช่างหลวยนะผมมาแต่งรถให้ไอ้หวังเป้แล้วกันนะฮะ นี่โอเคครับผมเราขึ้นรถเราก็ <laughs> ใช้แมนยูนะทุกคนเพราะพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพี่เข้าอู่ไม่ได้เอองงว่ะ โอเคนะผมนี่เลยนะฮะอู้ รู้สึกว่าของแต่งไม่มีอะไรเลยนะผมเดี๋ยวเรามาแต่งล้อแล้วกันนะทุกคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมรถไปก่อนแล้วกันนะผม นี่แม่ใหม่เลยนะผมทีนี้ จากตอนแรกเป็นรถเกษตรกรน่ะนะ โอเคแล้วก็มาใส่นะผมเดี๋ยวพี่เปลี่ยนล้อให้ก่อนเลยแล้วกันนะผมแม่ใส่ล้อกระทะรู้สึกไม่สวยฮะ เดี๋ยววันนี้นะผมเราใส่เป็นล้อฟอสนะผม โอ้โหรถอีแตนใส่ล้อฟอส ตึงจัดนี่ โคตรเฟี้ยวเลยทุกคน บ้า โคตรถึงโคตรอันตรายโอเคเอาล้อนี้เลยนะครับผมล้อฟอสล้อฟอส แล้วก็นะผมมาใส่ engine เอ้า engine ใส่ไปแล้วนะผม เอ้า เบรกก็ใส่ไปแล้วนะฮะเอ้าเกียร์ก็ใส่ไปแล้วช่วงล่างล่ะโอ้โหโหลดเรียบร้อยแล้วนะผมเพราะว่าคันนี้ซื้อมือสองมานะผม เจ้าของเดิมอาจจะแต่งไปหมดแล้วไงเออประมาณนั้นอ่ะใส่ก่อนร้อยไปฮะ แล้วก็ สีไม่รู้ว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่า โอ้ยเปลี่ยนได้นะทุกคนนี่เลยนะฮะเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีได้เจ๋งว่ะ แต่ว่าสีโครเมียมเมื่อกี้ก็สวยอยู่แล้วนะผม สีโครเมียมรู้สึกเป็นตัวนี้ เออใส่โครเมียมเนี่ยทุกคนสวยอยู่แล้วนะฮะ คล้ายๆแบบเป็นสีเหล็กอะนะ อ่ะสีสองครับผมมีอะไรหรือเปล่า โอเคสีสองไม่มีอะไรนะฮะ สีล้อก็ไม่น่าเปลี่ยนได้นะผมสีนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเราทำเป็นโครเมียมไปแล้วโอเค แล้วก็ไฟนะผมไฟติดปะโอ้ยติดว่ะทุกคนเอาว่ะ ไหนๆก็ติดแล้วใส่ไปเลยแล้วกันนะผมแม่สีอะไรดี อุ้ยสีม่วงนะผมก็เฟี้ยวไปอีกแบบนะฮะ ชมพู โอ้สีทองไปเลยทุกคน นี่ รถสุลต่าน รถคนรวยนะครับพี่น้องโอเคอันนี้คือ ไม่ถอดแล้วกันครับผมวินโดว์มันไม่มีนะ ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง ไม่รู้ว่าจะไปแบบดำตรงไหนนะผมเพราะรถไม่มีกระจกอยู่แล้วนะ โอเคแล้วก็ไม่มีเทอร์โบใส่ไปแล้วนะผมโอ้โหเพราะว่ามันมีเทอร์โบมาแล้วไงนี่ไงลูกเบลเลอร์เลยนะ ไฟซีนอนนะผมใส่ไป เดี๋ยวเรานะผมทีนี้มาปลดล็อกความเร็วนะฮะเออ ปลดล็อกก็ง่ายๆนะผม ใส่ไปสักห้าแล้วกันนะผม torque ใส่ไปห้าเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ปลดไปเลยแล้วกันนะผมเก้าเก้าไปเลยนะฮะเพราะมันวิ่งไม่ถึงเก้าเก้าหรอกแค่ปลดไว้เฉยๆ ตามนั้นนะฮะโอเคของแต่งมีแค่นี้ทุกคนแม่แค่นี้ก็สวยแล้วนะผม เจ๋งว่ะ โนนะผมแม่ใส่ล้อฟอสปุ๊บนะฮะรู้สึกว่าสวยขึ้นมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> โอ้อย่างเจ๋งว่ะทุกคนรถอีแตนใส่ล้อฟอสนะผมล้อล้อกระบะซิ่งอะนะไอ้ปีเอ้ยเรียบร้อยแต่รถแกน่ะ จะแต่งให้เรียบร้อยละ ไปซิ่งได้เลยไอ้หนูโอเคครับช่างหลวยงั้นผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับฟู <laughs> ตังเดี๋ยวเราค่อยมาจ่ายก็ได้นะผมช่างหลวยไปด้วยหรือเปล่าวะ อ่ะช่างหลวยเหมือนว่าช่างหลวยจะอยากไปกับเราด้วยนะฮะในขึ้นได้เปล่าวะ โอ้ขึ้นได้นะผมเจ๋งว่ะ เอาล่ะช่างหลวยเกาะดีๆนะ นั่งตรงไหนวะเนี่ย มีบ่อให้นั่งด้วยเหรอวะช่างหลวย เจ๋งๆ โอเคนะผมไปนะทีนี้เออ เดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวเราไปลองในป่าแล้วกันนะฮะ นี่รถแรงนะผมวิ่งที่ไหนก็แรงนะ แตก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 เดี๋ยวเรานะผมเข้าไปในเมืองหน่อยแล้วกันนะผมเป็น feel แบบบ้านนอกเข้าเมือง โอ้โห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  เรียบร้อยนะผมโอ้โห ชนหมีป่าตายนะเอาไม่ตายนี่หว่า โอ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่า ไม่ตายอย่างนั้นหรอถึกอย่างนั้นหรอ ไปยาโฮ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้นะผม เราต้องไปอีกทางหนึ่งกลับไปฮะ ยาโฮ ทางนี้ ว่าใส่ล้อนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะลื่นขึ้นนะเนี่ยมันไม่เกาะถนนเลยฮะ สำหรับที่เรามาวิ่งแบบถนนทางดินแบบนี้นะฮะ ล้อลื่นมาก โอ้วิ่งขึ้นมานิดเดียวเองนะผมจากตอนแรกวิ่งแค่เท่าไหร่ร้อยหนึ่งเหรอ ตอนนี้ก็วิ่งร้อยหนึ่งเหมือนเดิม <laughs> เป็นเพราะว่าเราวิ่งอยู่ทางดินก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มันก็เลยวิ่งช้า เดี๋ยวเราลองเอาไปที่ทางลาดยางหน่อยแล้วผมทางยางมาตอยจะเป็นยังไง ซิ่งหรือเปล่า เอาละมาแล้วนี่ไง โอ้ โหรถอีแต๊กคันนี้ผมสี่เกียร์กันเลยทีเดียวนะฮะ ร้อยหกสิบไปแล้วนะผมซิ่งมาก แตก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  ยาฮู ยาฮู เดี๋ยว ตอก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 โอเคครับผมวันนี้เราจะมาแข่งนะผมเดิมพันกับ รถซูเปอร์คาร์นั่นเองนะฮะเออหาเงินเข้าบ้านหน่อยนะผม ปอนมันเลย หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ <laughs> ฆาตกรเนี่ย อุ้ยรู้สึกว่าจะมีบิ๊กไบค์มาแข่งกับเราด้วยนะครับเนี่ย เอาเรื่องเอาเรื่องมาเหอะ มานะผมแม่เราได้แข่งกับไฮเปอร์คาร์นะผมสองคันเลยนะฮะ เออมีไฮเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์แล้วก็บิ๊กไบค์นะผม ไป ยาโฮซิ่งนะครับผมแตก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  พอซิ่งโดน เอาละแซงซุปเปอร์คาร์ได้แล้วครับเออแตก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 ไปแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะผมงานนี้เราชนะชิวๆ โอ้โหเข้าไปที่ สิบเจ็ดวินะผมแม่ หวันเจี๊ยบ หวันเจี๊ยบนะครับหวันเจี๊ยบนะครับ อืม เหยียบมอเตอร์ไซค์คันนี้เล่นหน่อยแล้วกันนะผม <laughs> เขาพร้อมแล้วนะผมเขารอเราแค่คันเดียวนะฮะ อู้รอบนี้นะผมเราได้แข่งกับซุปเปอร์คาร์เลยนะผม เออนี่ฮะซุปเปอร์คาร์เนาะลัมโบกินี่นะฮะนี่บูกติคิรอนด้วยนะแล้วก็รถคลาสสิกคันหนึ่งนะผมรถเชียอะไรไม่รู้ เออเวลามาซะด้วยอ้าวรอด้วยรอด้วย <laughs> เกมไม่เป็นไรนะผมถือว่าต่อให้แล้วกันระบบในตัดช่างร้อยกดเลยได้เลยไอ้หวังเป้ยาฮู ตาม <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องยาฮู โอ้โหช่างรวยกดในตัดช้าไปหน่อยนะผม ได้ที่อันดับสองว่ะ โอ้แต่ว่านี่มันเพื่อน love ของหวังปี้นี่หว่านี่มันรามานะผมขันคันเขียวเนี่ย เนี่ยที่จำหน้ามันได้ มันคือรามาเนี่ยเอ้ยรามาเพื่อน love ทำไมนายชนะกูแบบไม่นี้เลยว่าไม่ไว้หน้ากันเลยไอ้บ้านี่เอาว่าเราได้แข่งกับพ่อน้องออนิวด้วยนะผมรถคอกซิ่งนะฮะ มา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 เข้าพีคช้ากว่าเพื่อนเลยนะ เอาล่ะรอบนี้บอกเลยนะผมเราต้องโชว์ให้พ่อน้องออนิวดูนะว่ารถเรานี่เจ๋งที่สุดในตำนาน ผมพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมพร้อม ไป ยาโฮ ออกตัวช้าหน่อยแต่ก็แรงนะผมบวกในตัดด้วยช่างเลยจัดให้ ยาโฮ สามร้อยสี่ร้อยผม ตัวใครตัวมันนะช่างร้อย โอ้ยชิบหาย อ๋อหลุดออกนอกสนามเลยนะผมรถตกน้ำนะผมนู่นนะเห็นไหมทุกคนเฮ้ยยังทันอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่นะรถกูตกน้ำแล้ว ชิบหาย เรียบร้อยทุกคนแม่อีแตนซิ่งเรานะผมเครื่องน่าจะพังนะผมเพราะตกน้ำเมื่อกี้ เรียบร้อยนะฮะโอ้ย เอาละครับทุกคนตอนนี้นะผมเราก็มาอยู่ที่ทางตรงนะผมสิบเจ็ดกิโลเมตรนะผมตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรานะผมจะมาทำให้รถเรานะผมทีนี้มีแรง torque นะผมเอ้ยแรงม้านะผมเก้าเก้านั่นเองนะทุกคนนี่นะเราจะเอาแบบสุดทุกอย่างนะผมนี่แล้วก็ตรงนี้ก็ เก้าเก้าเหมือนกันนะผม แล้วก็ความเร็วเออ top speed นะผมก็ใส่ไปเก้าเก้าเหมือนกันนะผมมาดูกันนะผมว่ามันจะแรงขนาดไหนนะผมทีนี้โอ้โห บึ้มบัมซัมเบ้นะทุกคนเครื่องคือสุดนะผมสุดทุกอย่างนะฮะมาดูว่าจะแรงขนาดไหนนะผมทางตรงแบบนี้หนึ่งสองสาม let's go โอ้โหโอ้เดี๋ยว โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหเร็วเกิน แม่ ถึงกับล้อหลุดกันเลยทีเดียวนะฮะแรงเกินไปเป้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน อึ๊บอุ้ยตั้งลำก่อนฮะตั้งลำก่อน เอาละทีนี้หนึ่งสองสาม let's go ยาฮู ยาฮู ทุกคนดูความเร็วนะผมโอ้โหตอนนี้นะผมวิ่งไปแล้ว สี่พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห สุดยอดมาก